Run.
สวัสดีค่ะ มารู้จักมาตรการ D H M T T กันค่ะ D Social Distancing ค่ะ เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่ว่าท่านจะมีภารกิจในการประชุม อบรม สัมมนา ท่านก็จะต้องเว้นระยะห่างในการนั่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ H ค่ะ Hand washing ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก่อนที่ท่านจะเข้าสู่สำนักงาน หรือทำภารกิจใดๆ ท่านก็ต้องมีการล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ Mask wearing ค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าแบบนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยเวลาท่านต้องพูดคุยในที่ประชุม หรือพูดคุยในชีวิตประจำวัน ท่านก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาเป็นวัคซีนประจำตัวเลยนะคะ T ค่ะ Testing การตรวจวัดอุณหภูมิ ทุกครั้งที่ท่านจะเข้าสู่สำนักงานหรือห้างสรรพสินค้า ท่านต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อน ว่าท่านมีอุณหภูมิที่เกินหรือเปล่า เพื่อป้องกันตัวท่านเองและคนรอบข้างค่ะ T ไทยชนะค่ะ การสแกนไทยชนะก่อนเข้าออกสถานที่ต่างๆ หรือท่านจะใช้วิธีในการเขียนชื่อก่อนเข้าสถานที่ต่างๆก็ได้นะคะ เป็นการเช็คไทม์ไลน์เบื้องต้นค่ะ นี่คือไทยชนะนะคะที่เราต้องสแกนค่ะ ด้วยความห่วงใยจากอบจ.สตูลค่ะ